เพราะว่า มันมันยังไม่กิ้ง
คืออะไร
ก็เสียงอ่อนเนี่ยแหละ ที่มันยังที่มันดังกิ้งกิ้งอยู่อ่ะ มันเสียงดัง มันจะส่งเสียง กิ้ง เนี่ยแหละ
แล้ววันนี้รอแม่นานไหม
ก็ คงอาจารย์นิดนึงนะ
แล้วชอบให้แม่ไปรับเร็วหรือรับช้า
รับเร็ว
เพราะ
เป็นเพราะว่า จะรีบกลับบ้าน ไปดูการ์ตูน
ไปดูการ์ตูนแค่เนี้ย
ครับ
แต่ว่าสตางค์นะรีบกลับบ้านไปทำการบ้าน
แล้วทำอะไรอีก
แล้วก็ทำงานบ้าน
โอ้ยมีงานบ้านด้วย แล้ววันนี้พี่ออมสินมีการบ้านไหมเนี่ย หาพี่ออมสิน
มีแต่เป็นภาษาไทยอ่ะแค่ข้อสี่ใหญ่เองแต่ แต่มันอยู่ที่โรงเรียน
อ้าวแล้วทำไมไม่เอามา
ลืมครับ
โหแล้วเมื่อเย็นแม่ก็ถามอยู่ว่ามีการบ้านไหม
แต่ฉันนึกว่าทำทำข้อใส่ ทำข้อสามใหญ่เสร็จ เสร็จปุ๊บ ลืมทำข้อสี่ใหญ่
เยอะไหมล่ะ ทำใส่สมุดหรือหนังสือ
ใส่หนังสือครับ
เยอะปะ
คงน่าจะไม่เยอะนะ
แล้วมีวิชาอะไรอีก
หมดแล้วอ่ะ
แล้ววันจันทร์ เอ้ยไม่ใช่ วันพฤหัสภาษาไทยเรียนคาบไหน
เออ
ไม่รู้อีก นอนได้แล้วมั้ง โอเคไหมครับ
โอเคครับ
โอเคไหมสตังค์ สตังค์หลับแล้ว